วันนี้ผมจะมาชวนคุยว่าการเขียน business strategy ที่ดีเป็นยังไงนะฮะ Business strategy สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะว่าในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีแผนการที่ชัดเจน UVP หรือว่า Unique Value Proposition เนี่ยควรจะต้องชัดเจนเข้าใจง่ายๆนะฮะและฟังแล้วรู้สึกแบบคนฟังอินตาม อย่าลืมนะครับ business strategy ไม่ใช่ของที่เปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าไอ้ business strategy เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนไปตามธุรกิจและตาม market ของคุณ และมันควรจะช่วยไกด์ทีมงานทั้งหมดของคุณเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจ
Mission To The Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @mission to the Moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยว่าการเขียน business strategy ที่ดีเป็นยังไงนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยผมก็อ่านมาด้วยนะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะฮะ business strategy สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะว่า ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีแผนการที่ชัดเจนนะฮะ ข้อแรกของการเขียน business strategy เลยข้อหนึ่งเลยเนี่ยคือเรื่องของ business vision แล้วก็ mission อันนี้ต้องชัดเจนนะฮะว่าเอาไงอนาคตเราจะไปไงนะฮะ vision เนี่ยคือเราเห็นอนาคตของเราเป็นยังไง นะฮะธุรกิจเราเป็นยังไง mission คือเหตุผลของการดำรงอยู่ของบริษัทเรานะครับของพวกนี้ต้องชัดเจนต้องเคลียร์นะฮะ ทั้งหมดนี้ถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยมันจะถูกถอดออกไปกลายเป็นเรื่องของstrategy เรื่องของอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับข้อที่2ฮะแม้จะเบสิกมากแต่อย่าลืมทำคือ SWOT analysis นะครับ SWOT analysis ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว strength weakness opportunity threat นะฮะ พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยไปเฮ้ยเราจุดแข็งตรงนี้ดีว่ะไปขยี้ตรงนี้ต่อนะฮะจุดอ่อนตรงนี้ต้องระวังนะครับคำว่าจุดอ่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปแก้นะอย่างตลอดนะแก้ได้บางทีก็แก้ได้บางทีก็แก้ไม่ได้แต่ถ้าแก้ไม่ได้ให้ระวังนะครับ opportunity นะครับเอ้ยอันนี้เราน่าจะทำต่อนะครับแล้วก็เรื่องของ threat เนี่ยก็พยายามทำให้มันเบาบางที่สุดข้อที่3ใน business strategy คือ business objective นะฮะ business objective ต้องชัดเจนวัดผลได้นะครับและต้องมี Time frame ที่ชัดเจนบางคนอาจจะบอกว่าใช้ smart ได้ไหม smart ก็คือไอตัววิธีการตั้ง goal แบบ smart เนี่ยนะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับคืออะไรก็ได้อะที่ objective อะมันต้องไปในทิศทางเดียวกันกับ mission vision ของคุณนะฮะแล้วก็มีการวัดผลที่ชัดเจน มีความเป็นไปได้ หมายความว่าอาจจะ stretch หน่อยก็คือยืดหน่อย แบบเอ้ยยากหน่อยแต่เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้นะครับ ยกตัวอย่าง การเพิ่มยอดขาย 25%อย่างเงี้ยเป็น business objective launch product ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 4 ครับ identify target market ให้ชัดนะฮะใครคือลูกค้าของคุณนะครับเขาอยู่ไหนเขามีพฤติกรรมยังไง เขามีความต้องการอะไรนะครับ ต่างๆนานาเหล่านี้ ข้อที่ 5 ครับ ศึกษาคู่แข่งนะฮะอย่างไรก็ดีผมโน้ตไปนิดนึงว่า ตรงนี้ควรทำแต่อย่า obsess แปลว่าอะไร คือควรทำให้ดีเลย เข้าใจคู่แข่งให้ดี เขาขายของราคาเท่านี้เขามีตุ๊ดตุ๊ด unique selling point ต่างๆนะแต่อย่า obsess ก็คืออย่าไปคิดอย่างเดียวว่านี่คือฉันจะต้องใช้เวลา 90%กับการไปบี้ไอ้คู่แข่งเนี่ยนะฮะ จนลืมลูกค้าของคุณเอง นะครับ ข้อที่ 6 คือหา unique value proposition ให้ได้นะครับ เวลาคุณจะขายของให้ใครก็ตามเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังทำก็คือคุณกำลัง นำเสนอนะฮะ proposition อะไรบางอย่าง แต่มันต้อง unique นะครับ UVP หรือว่า unique value proposition เนี่ยควรจะต้องชัดเจน ง่ายๆง่ายๆในที่นี้คือเข้าใจง่ายๆนะฮะและฟังแล้วรู้สึกแบบคนฟังอินตาม นะครับ ข้อที่ 7 marketing กับ sales strategy นะครับ marketing sales strategy เนี่ยต้องชัดเจนนะฮะ marketing กับ sales strategy ไม่เหมือนกันนะ บางคนเอาไปรวมกันนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ คือกลยุทธ์การขายเช่นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายอย่างเงี้ย หรือว่าการจัดวาง planogram ในกรณีของ product ที่เป็น consumer product เนี่ยนะฮะ คืออันนี้เรียกว่า sales strategy marketing strategy ก็เป็นเรื่องของการทำเรื่อง branding นะครับ การทำ communications ในเชิงของการอบอกว่า product เรามันมีความเจ๋งยังไง หรือการเล่น marketing stunt อะไรวะเนี่ยพวกนี้ก็เรียกว่าเป็น marketing strategy customer service กับ customer retention ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นทั้งหมดเนี่ยต้องมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับ คุณจะต้องไปดูว่า sales process คุณเป็นยังไง marketing channel คุณจะใช้อะไร และ customer service ของคุณเนี่ยจะทำยังไงให้เจ๋งที่สุดนะครับ customer service ในยุคนี้สำคัญมากจริง ๆ แล้วจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณมี customer service ที่ดีเนี่ยนะฮะ โอกาสที่คุณจะเกิดการซื้อซ้ำก็จะดีขึ้นนะครับ ข้อ 8 คือเรื่องของ operational strategy เรื่องนี้อย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะ บางคนเนี่ยมาตกมาตายแถวนี้นะครับ operational strategy เอาง่ายๆเลยนะฮะ คุณจะเก็บข้อมูลลูกค้ายังไง คุณจะรายงานผลให้ผู้บริหารทราบยังไง การขนส่งการเก็บ inventory ของคุณตอนนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดหรือยัง นะบางคนเนี่ยลืมเรื่องนี้ลืมเรื่องคลังไปนะขายของแต่ว่าจะลืมเรื่องคลังสินค้าไปการบริหารจัดการคลังสินค้าซึ่งตรงนั้นต้นทุนทั้งนั้นนะฮะขนส่งของรถ เต็มคันไม่เต็มคันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บอะแต่ว่าสำคัญ operational strategy นี่สำคัญ การวางแผน supply chain ถ้าคุณวางแผน supply chain ไม่ดี แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะสั่งของมาเยอะเกินไปก็ inventory จมเงินสดจมนะฮะ ข้อต่อมาคือข้อที่ 9 คือ financial strategy สำคัญมากนะครับ เงินจะมาจากไหน cost เท่าไหร่ cost เราเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไงนะครับ efficiency ของ cost เป็นยังไง sustainability คุณมีแหล่งเงินเข้ามาไหมเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาคุณสามารถไปดึงเงินตรงนู้นตรงนี้มาจากแบงค์ได้หรือเปล่านะครับ อีกฟากหนึ่ง ผมเรียกว่าฟาก front กลยุทธ์การราคาเป็นยังไงเอาจะตั้งราคาแบบ ตั้งราคาไม่แพงมาก แต่ว่าลดน้อย หรือจะตั้งราคาแบบสูงๆไปแล้วก็ลดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะการทำ budget financial projection หรือแม้แต่กระทั่งการนำเงินไปลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับ ข้อที่ 10สำคัญมากเช่นกันก็คือ เมื่อคุณทำแผนมาทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะมอนิเตอร์มันยังไง คุณจะมอนิเตอร์มันยังไงนะครับ คุณจะใช้อะไรในการ monitor monitor อย่างไรมอนิเตอร์เรื่องอะไรบ้างมอนิเตอร์ด้วยความถี่แค่ไหนนะครับ อันนี้คือเรื่องของ KPI เรื่องของการทำ monthly review นะฮะเรื่องของการดู financial projection การทำ dashboard ต่างๆนานาพวกนี้ ผมแนะนำเนี่ย dashboard เจ๋งๆ เช่น Power BI หรือว่า Tableau เนี่ย แต่ว่าจริงๆ คือรู้สึกเมืองไทยคนจะชอบใช้ Power BI มากกว่า Tableau นะ ก็สมมติ Power BI แล้วกันเนี่ย พวกนี้เนี่ยช่วยมากเลยนะฮะ ในการบริหารจัดการไอ้ business strategy ของคุณแล้วให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ได้อะแล้วก็ต้อง track ในความถี่ที่เหมาะสมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ business strategy ไม่ใช่ของที่เปลี่ยนไม่ได้ นะฮะ มันต้องเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วยซ้ำมันต้อง dynamic พอจริงๆอ่ะพูดจริงๆแล้วอ่ะ business strategy นะถ้าไม่นับไอ้พวก mission vision นะครับที่เหลือทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ เราปรับกันได้นะ3เดือน6เดือนเฮ้ยมาดูกันมันยัง work ไหมเอาไม่ work ก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไอ้ business strategy เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนไปตามธุรกิจและตาม market ของคุณ และมันควรจะช่วยไกด์ทีมงานทั้งหมดของคุณเนี่ย ในเรื่องของการตัดสินใจ นะครับ แล้วก็ การเขียน business strategy ที่ดีเนี่ยควรจะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการรับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นด้วย สำคัญมากพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับ ต้องทำ business strategy ต้องทำต้องมีนะครับ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่า ไม่จำเป็นจะต้อง set in stone ภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีความยืดหยุ่นเพียงพอ แล้วก็ปฏิบัติตามได้ติดตามได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by.
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @mission to the Moon.